สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ ผมนายพงศภัค ภิญญาพงษ์รหัสนักศึกษา หกศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าหก ครับ และนางสาวทัชพร ทั้งสุข รหัสนักศึกษา หกศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์สามเก้า ครับ อาจารย์ที่ปรึกษาคืออาจารย์สามารถ บุญและครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโปรเจกต์การพัฒนาเกม สาม มิติ เอาตัวรอดจากเชื้อไวรัสด้วยโปรแกรม Unreal Engine ครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ In Disguise ครับผม In Disguise คืออะไร In Disguise คือเกม สาม มิติแนว First Person Shooting ที่ได้นำมาส่วนผสมของเกมแนวจับโกหกขึ้นมาผสมลงในเกมนี้ครับ คำถามต่อมาก็คือเกมแนวจับโกหกคืออะไรกัน เกมแนวจับโกหกนั้นเริ่มต้นมาจากการเป็นบอร์ดเกมมาก่อน โดย gameplay หลักของมันเลยเนี่ย เมื่อเริ่มเล่นเกมแล้ว ตัวเกมเนี่ยจะทำการสุ่มบทบาทให้ผู้เล่นแต่ละคน โดยที่แต่ละคนห้ามไม่ให้คนอื่นรู้เด็ดขาดว่าบทบาทของตัวเองคืออะไร และทำหน้าที่บทบาทของตัวเอง โดยที่ไม่ให้คนอื่นรู้เด็ดขาด นี่จะเป็นเสน่ห์ของเกมนี้ที่เหมาะกับมากกับการเป็นเกมที่เอาไว้เล่นกับเพื่อนครับ แต่ในปัจจุบันนี้เกมแนวจับโกหกไม่ได้อยู่แค่ในบอร์ดเกมอีกแล้วครับ วิดีโอเกมก็มีเกมแนวจับโกหกเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเกม Secret Neighbor Deceit หรือล่าสุดอย่าง Among Us ครับ In Disguise นั้นจึงเป็นเกมแนวจับโกหกอีกเกมหนึ่งที่มีความแปลกใหม่ก็คือทางผู้พัฒนาเนี่ยได้ทำการนำเอาสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสในปัจจุบันเนี่ยนำมาผสมรวมกับตัวเกมทำให้เกิดเป็น gameplay แนวใหม่ขึ้นมาครับ In Disguise คือเกมแนวออนไลน์ multiplayer ครับ เป็นเกมที่จะต้องอาศัยอินเทอร์เน็ตในการเล่น โดยที่สามารถเล่นได้ทั้งหมด ห้า คนครับ เกมนี้ลงให้แพลตฟอร์ม พี ซี บนระบบปฏิบัติการ Windows ครับ เกมนี้เหมาะสำหรับผู้เล่นที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปครับ เกมนี้นั้นจะต้องใช้ระบบ Steam ในการเล่นครับ ซึ่ง Steam เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งในการเล่น และเป็นแหล่งจำหน่ายเกมที่เป็นที่นิยมที่สุดในปัจจุบันนี้ครับ ความเป็นมาของเกมนี้นั้น เนื่องจากเกมเป็นกิจกรรมเพื่อความบันเทิงที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก อีกทั้งในปัจจุบันเนี่ยเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดผลกระทบไปยังทั่วโลก ทางผู้พัฒนาจึงมีความประสงค์ที่จะพัฒนาเกมแบบสามมิติ เพื่อสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับการป้องกัน และการเอาตัวรอดจากเชื้อไวรัสในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่างๆครับ หลักการออกแบบของเกมนี้นะครับ ทางผู้พัฒนาต้องการให้ผู้เล่นได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลิน จากการจำลองสถานการณ์ในพื้นที่ที่มีการระบาดของเชื้อไวรัส และได้รับรู้ถึงอันตรายของเชื้อไวรัสครับ
การวางแผนการดำเนินงานนะคะ ใน สอง เดือนแรกจะเป็นการออกแบบทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบรูปแบบของเกม การวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย การออกแบบเนื้อเรื่องย่อ ออกแบบ ยู ไอ จัดทำสตอรี่บอร์ด เปรียบเทียบเกมที่มีอยู่ รวมไปถึงการออกแบบฉากภายในเกมนะคะ แล้วหลังจากนั้นจะเป็นการพัฒนาระบบของเกม การทำฉากภายในเกม การจัดทำโมเดลต่างๆ รวมไปถึงตกแต่งฉาก และในช่วงเดือนสุดท้ายนะคะ จะเป็นการทดสอบและปรับปรุงแก้ไขระบบค่ะ ค่ะเนื้อเรื่องย่อนะคะ มีนักวิทยาศาสตร์ผู้ไม่หวังดีคนหนึ่งผลิตเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง เพื่อที่จะนำไปแพร่กระจายไปยังทั่วโลกนะคะ หลังจากนั้นจะมีเด็กกลุ่มหนึ่งต้องการที่จะไปล้วงลับข้อมูลไวรัสดังกล่าวนะคะ ในเวลาที่บริษัทปิดทำการ เพื่อที่จะขัดขวางการแพร่เชื้อของนักวิทยาศาสตร์คนนั้น เมื่อนักวิทยาศาสตร์รู้แผนของเด็กกลุ่มนั้นนะคะ จึงส่งลูกน้องมาปลอมตัวเป็นเด็กให้มาแพร่เชื้อ เพื่อทำการขัดขวางไม่ให้ข้อมูลรั่วไหลออกไปค่ะ และนี่ก็คือ storyboard ของเกมนะคะ ซึ่งจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง storyboard ที่ได้ออกแบบไว้กับเกมที่พัฒนาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าแรกของเกมนะคะ เมื่อผู้เล่นกด play นะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างที่เป็นการหาห้องหรือว่าการ create ห้องนะคะ หลังจากที่ผู้เล่นได้ห้องแล้วนะคะ ผู้เล่นจะต้องทำการชวนเพื่อนให้ครบ ห้า คนนะคะ ถ้าหาไม่ครบนะคะ ระบบจะทำการหาห้องให้อัตโนมัติค่ะ เมื่ออยู่ในห้องนะคะ ผู้เล่นก็ต้องทำการเลือกตัวละครนะคะ โดยในการเลือกตัวละครผู้เล่นจะต้องเลือกทั้งตัวละครที่เป็นฝั่งคนดีแล้วก็ฝั่งคนร้ายนะคะ ซึ่งความสามารถของแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันค่ะ เมื่อผู้เล่นกด Ready ทุกคนแล้วนะคะ ระบบจะทำการเข้าสู่เกมให้อัตโนมัตินะคะ เมื่อเข้าเกมระบบจะทำการแสดงบทบาทของผู้เล่นนะคะ ในที่นี้ก็คือผู้เล่นเป็นฝั่งคนดีนะคะ ค่ะ โดยหน้าที่ของผู้เล่นที่ได้รับบทเป็นคนดีนะคะ จะต้องทำการดาวน์โหลดข้อมูลให้ครบภายในเวลาที่กำหนดค่ะ โดยระหว่างนี้นะคะ คนร้ายก็จะทำการแพร่เชื้อเพื่อขัดขวางการดาวน์โหลดข้อมูลของผู้เล่นนะคะ เมื่อผู้เล่นติดเชื้อนะคะ ผู้เล่นสามารถล้างมือเพื่อลดจำนวนการติดเชื้อได้นะคะ หลังจากผู้เล่นที่เป็นคนดีล้างมือเมื่อสักครู่นี้นะคะ คนร้ายก็จะสามารถมาเก็บเชื้อจากการล้างมือของผู้เล่นนำไปแพร่ต่อได้ค่ะ โดยภายในเกมจะมีไอเทมช่วยเหลือผู้เล่นที่เป็นฝั่งคนดีในการทำภารกิจนะคะ คือจะมีเจลล้างมือ หน้ากากอนามัย และเข็มวัคซีน ซึ่งเจลล้างมือจะสามารถป้องกันการติดเชื้อได้นะคะ ส่วนหน้ากากอนามัยจะสามารถป้องกันการแพร่เชื้อได้ และวัคซีนจะสามารถทำให้ผู้เล่นคนนั้นไม่ได้รับการติดเชื้อค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ผู้เล่นทุกคนก็สามารถทำการต่อยผู้เล่นอื่นเพื่อทำการหยุดชะงักศัตรูได้ค่ะ หลังจากที่ผู้เล่นติดเชื้อนะคะ ผู้เล่นจะถูกเด้งออกไปที่ห้องกักตัวนะคะ ผู้เล่นจะสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเล่นต่อหรือว่าจะดูเพื่อนเล่นเฉยๆนะคะ โดยการเล่นต่อนะคะ ก็จะมีผลเสียกับผู้เล่นอื่นนะคะ ก็คือผู้เล่นคนนี้อาจจะทำการแพร่เชื้อให้กับเพื่อนๆได้ค่ะ ผู้เล่นที่เป็นคนดีจะชนะก็ต่อเมื่อผู้เล่นได้ทำการดาวน์โหลดข้อมูลให้ครบภายในเวลาที่กำหนดค่ะ และคนร้ายก็จะชนะก็ต่อเมื่อผู้เล่นที่เป็นคนดีไม่สามารถทำภารกิจได้ หรือผู้เล่นที่เป็นคนดีติดเชื้อทั้งหมดค่ะ เกมที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะ ที่คิดว่าใกล้เคียงกับเกมที่พัฒนานะคะ ยกตัวอย่างมาอยู่ สี่ เกมนะคะ เกมแรกก็คือเกม Deceit เกมนี้จะเป็นเกมฟรีนะคะทำให้มีผู้เล่นเยอะ โดยผู้เล่นพร้อมกันสูงสุดอยู่ที่จำนวน หนึ่งหมื่น หกพันห้าร้อย คนเลยนะคะ เกมที่สองนะคะ เกม Secret Neighbor เกมนี้จะเป็นเกมที่ต้องซื้อเพื่อที่จะเล่นเกมนะคะ ทำให้จำนวนผู้เล่นลดลงมาเหลือแค่ ห้าพัน คนค่ะ เกมที่สามนะคะ Friday the thirteenth นะคะ เกมนี้ได้พัฒนามาจากหนังเรื่องศุกร์สิบสามนะคะ ทำให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างนะคะ จำนวนผู้เล่นสูงสุดก็คืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน คนค่ะ และเกมสุดท้ายนะคะ Among Us ในหนึ่งเกมผู้เล่นจะสามารถเล่นได้สูงสุด สิบ คนนะคะ ทำให้ผู้เล่นพร้อมกันมีจำนวนที่เยอะขึ้นมหาศาลนะคะ จนถึง สี่แสนสามหมื่นแปดพัน คนเลยทีเดียวค่ะ ต่อมาเป็นการเปรียบเทียบเกมที่มีอยู่นะคะ จะเห็นได้ว่าเกม Among Us สามารถสร้างห้องด้วยตัวเองเพียงอย่างเดียวนะคะ และเกม Deceit กับเกม Friday ก็จะไม่สามารถที่จะหยุดชะงักศัตรูได้ และทุกเกมที่นำมาเปรียบเทียบนะคะ จะไม่มีการสอดแทรกความรู้นะคะ ซึ่งเกมที่เราพัฒนานะคะมีทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งงานด้วยเสียง การหยุดชะงักศัตรู การชวนเพื่อนผ่านผู้ใช้ Steam ระบบการเลือกตัวละคร การสร้างห้องด้วยตัวเอง แล้วก็มีการสอดแทรกความรู้ค่ะ ในที่นี้ก็คือการเอาตัวรอดจากเชื้อไวรัสค่ะ จุดขายของเกมเรานะคะ หนึ่ง เกมเรามีความท้าทายในการเอาตัวรอดค่ะ สอง ภายในเกมจะมีการสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับการป้องกันเชื้อไวรัสค่ะ สาม เป็นเกม multiplayer สามารถเล่นกับผู้อื่นได้แบบเรียลไทม์ค่ะ สี่ เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งค่ะ ซึ่งสามารถควบคุมทิศทางได้ง่าย และให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในสถานการณ์จริงๆค่ะ ห้า มีตัวละครให้เลือกหลากหลายไม่น่าเบื่อ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวมีความสามารถพิเศษแตกต่างกันออกไปค่ะ และนี่ก็คือการออกแบบ User Interface นะคะ อันนี้ก็ได้ทำการร่างภาพแบบคร่าวๆ หลังจากที่ร่างภาพเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้ทำการจัดทำให้เป็นในรูปของกราฟิกเพื่อที่จะเตรียมนำไปใส่ในเกมจริงค่ะ ต่อมาจะเป็นการออกแบบฉากภายในเกมนะคะ ซึ่งเกมจะต้องใช้ผู้เล่นจำนวน ห้า คน การออกแบบจึงไม่ให้ออกแบบใหญ่จนเกินไปนะคะ จากเนื้อเรื่องย่อจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ต้องการที่จะผลิตเชื้อ จึงออกแบบให้สถานที่นี้เป็นโรงงานวิทยาศาสตร์นะคะ ค่ะในชั้นแรกนะคะก็จะเป็นชั้นที่มีอุปกรณ์เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุ Wi-Fi ถังเก็บสารต่างๆที่เป็นอันตรายนะคะ ก็จะเอามารวมไว้ชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีห้องนั่งเล่นฝั่งทางด้านซ้ายมือ แล้วก็ห้องกักตัวฝั่งด้านขวามือนะคะ และชั้นนี้ก็จะมีชั้นลอยด้วย แล้วตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนี่จะมีทุกชั้นนะคะ อยู่ตรงหัวมุมฝั่งทางข้างบันไดนะคะ ชั้นที่สองนะคะ ชั้นที่สองจะเป็นชั้นที่มีห้องแลบ ห้องเก็บของ ห้อง Security แล้วก็ห้องทำงานนะคะ ค่ะและชั้นที่สามนะคะก็จะมีห้องทำงานของพนักงานนะคะ ห้องเลขา ห้อง ซี อี โอ ห้องประชุม แล้วก็จะมีห้องเซิร์ฟเวอร์ด้วยค่ะ ซึ่งทุกชั้นนะคะ ประตูแต่ละที่นะคะก็จะต้องทำการสแกนมือเพื่อทำการเข้าออกนะคะ โดยเครื่องสแกนมือนะคะจะเป็นตัวกลางในการแพร่เชื้อของผู้เล่นที่เป็นฝั่งคนร้ายได้ค่ะ ค่ะและนี่ก็คือการปั้นโมเดลเพื่อนำมาประกอบฉากนะคะ นี่ก็เป็นไอเทมที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการเล่นของผู้เล่นนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นโมเดลของตัวละครนะคะ ซึ่งตัวละครจะมีทั้งหมด เจ็ด คนนะคะ แบ่งเป็นฝั่งคนร้าย สอง คน ฝั่งคนดี ห้า คนนะคะ ความสามารถพิเศษของตัวละครนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวละครฝั่งคนร้ายที่มี สอง คนนะคะ คนแรกนะคะ เนวิล เนวิลจะรับบทเป็นหมอโรคจิตนะคะ ซึ่งจะมีความสามารถพิเศษในการสะกดรอยตามศัตรูได้นะคะ หลังจากที่สะกดรอยตามศัตรูไปแล้วเนี่ย เนวิลก็จะสามารถใช้ท่าไม้ตายในการไล่ฉีดเชื้อที่แรงขึ้นได้ค่ะ ส่วนโรเบิร์ตนะคะจะรับบทเป็นนักประดิษฐ์นะคะ ซึ่งความสามารถพิเศษของเขาเนี่ยก็คือจะสามารถผลิตเจลปลอมที่มีเชื้อไวรัสได้ค่ะ โดยท่าไม้ตายของเขาก็คือสามารถขว้างเจลปลอมเพื่อทำการแพร่เชื้อในวงกว้างได้ค่ะ มาในส่วนของตัวละครที่เป็นฝั่งคนดีบ้างนะคะ คนแรกนะคะ เกสันค่ะ เกสันเป็นเด็กที่มีเครื่องสแกนนะคะ ซึ่งความสามารถพิเศษของเขาก็คือสามารถสแกนหาเชื้อไวรัสในบริเวณนั้นได้ค่ะ คนต่อมานะคะ แอนดี้ค่ะ แอนดี้เป็นเด็กเนิร์ดที่มีความฉลาดนะคะ ความสามารถพิเศษของเขาก็คือ มีข้อได้เปรียบในการทำภารกิจดาวน์โหลดข้อมูลที่ง่ายกว่าคนอื่นนะคะ ต่อมานะคะ ล็อกโก้ ล็อกโก้เป็นเด็กนักวิ่งนะคะ ที่สามารถทำให้ทุกคนวิ่งเร็วได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ แอมเบอร์นะคะ แอมเบอร์จะเป็นเด็กที่รักความสะอาดมาก สามารถทำความสะอาดในบริเวณที่มีเชื้อได้ค่ะ และคนสุดท้ายนะคะ ลุค ลุคจะเป็นเด็กที่สามารถยิงปืนช็อตไฟฟ้าได้เพื่อทำการหยุดชะงักศัตรูระยะไกลค่ะ
การพัฒนาระบบของเกมนะครับ เราเลือกจะใช้ Unreal Engine ในการพัฒนาครับ เนื่องจากเป็น Engine ที่มีความยืดหยุ่น สามารถที่จะสร้างเกมได้หลายรูปแบบตามที่เราต้องการเลยครับ ในการพัฒนานะครับ เราเลือกที่จะใช้ tool ที่เรียกว่า Blueprint ครับ ตามปกติแล้วเนี่ย การพัฒนาเกมใน Unreal Engine นั้นจะต้องใช้ C plus plus ในการพัฒนาครับ และสำหรับคนที่ไม่ถนัดในการเขียนโปรแกรมเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ Blueprint ในการพัฒนาแทนการเขียน C plus plus ได้ เนื่องจาก Blueprint ก็มีรากฐานมาจาก C plus plus อยู่แล้วทำให้ง่ายต่อการพัฒนาอยู่แล้วครับ ทางผู้พัฒนาได้เลือกที่จะใช้ปลั๊กอินที่มีชื่อว่า Advanced Session Plugin ครับ ในการพัฒนาระบบ Multiplayer ปลั๊กอินนี้จะทำหน้าที่เชื่อมต่อเกมเข้ากับตัว Steam และดึงข้อมูลต่างๆของ Steam มาใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นชื่อรายชื่อเพื่อนต่างๆ และยังสามารถที่จะสร้างระบบการสร้างห้องเพื่อเล่นเกมกับเพื่อนได้อีกด้วยครับ ในส่วนของการปั้น ทรี ดี Model นะครับ เราที่จะใช้ Autodesk Maya ครับ Maya เนี่ยเป็นโปรแกรม ทรี ดี ที่ถูกใช้อย่างแพร่หลายในอุตสาหกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนัง แอนิเมชัน รวมไปถึงเกมด้วยครับ โครงสร้างของระบบนะครับ เมื่อเราทำการเข้าเกมแล้วเนี่ย เราจะต้องทำการล็อกอินผ่าน Steam ก่อน และหลังจากนั้นเนี่ย ตัว Steam จะทำการเชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตไปที่เซิร์ฟเวอร์ของ Steam เพื่อทำการดึงข้อมูลต่างๆที่จำเป็นต้องใช้ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวรายชื่อเพื่อนหรือว่ารายชื่อของเราเองนะครับ รวมไปถึงการสร้างห้องเพื่อจะเล่นกับคนอื่นด้วยครับ และต่อไปจะเป็น demo นะครับ เมื่อเราทำการเข้าเกมมาแล้วเนี่ยจะมีทางเลือกสองอย่างก็คือ Find Game กับ Create Game ครับ โดย Find Game คือการหาห้องที่มีอยู่แล้วครับ โดยที่นี้ผมจะการหาห้องที่มีคนสร้างไว้อยู่แล้วนั่นก็คือห้องนี้ครับ โดย Create Game ก็คือการสร้างห้องขึ้นมาใหม่ครับผม และเมื่อทำการเข้าเกมแล้วเนี่ยจะต้องผู้เล่นทุกคนจะต้องทำการเลือกตัวละครของตัวเองก่อนครับ เพราะไม่งั้นไม่จะไม่สามารถที่จะเริ่มเกมได้ครับ โดยแต่ละคนจะไม่สามารถที่จะเลือกตัวละครที่ซ้ำกันได้ครับ และนี้ทำการรอคนให้ครบห้องก่อนนะครับ เมื่อผู้เล่นครบในห้องนั้นนะครับ เราจะต้องรอทุกคนกด ready ครับ เมื่อทำการกด ready ครบทุกคนแล้วเนี่ย เกมจะเกมจะเริ่มทันทีครับ เมื่อเข้ามาในเกมแล้วเนี่ย เกมจะทำการสุ่มบทบาทให้กับผู้เล่นแต่ละคนครับ โดยในที่นี้จะได้รับบทเป็น Innocent ครับ โดย Innocent จะต้องทำการดาวน์โหลดข้อมูลให้ครบตามเวลาที่กำหนดครับ และนี่จะเป็นการสาธิตการดาวน์โหลดข้อมูลนะครับ นี่คือคอมพิวเตอร์ที่เปิดไว้อยู่แล้ว และนี่คือคอมพิวเตอร์ที่สามารถที่จะดาวน์โหลดข้อมูลออกมาได้ทันทีครับ โดยจะต้องทำทำแบบนี้ไปทั้งหมด สิบห้า เครื่องครับ อ่า ตอนนี้จะสังเกตได้ว่าตัวขอบของจอเนี่ยจะเป็นสีดำ เนื่องจากว่าผมโดนผมโดน stun ครับ โดยสาเหตุก็มาจากตัว skill ของผู้เล่นคนนี้ครับ ผู้เล่นคนนี้สามารถที่จะยิงปืนเพื่อที่จะ stun ผู้เล่นคนอื่นได้ครับ และนี่ก็ skill ต่อไปนะครับ นี่คือ skill การสแกนครับ โดยเมื่อผู้เล่นทำการใช้ skill นี้เนี่ย จะสามารถที่จะมอง object ได้ว่า object ไหนที่มีเชื้อไวรัสติดอยู่ครับ และนี่คือ skill ถัดมาก็คือ skill skill ในการที่จะทำให้ผู้เล่นทุกคนในเกมเนี่ยวิ่งเร็วขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และนี่คือ skill อีกถัดมาก็คือทำการดาวน์โหลดข้อมูลโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ key item ครับ และนี่ดูในฝั่งของคนร้ายบ้างครับ คนร้ายจะต้องทำการ แพร่เชื้อตามจุดต่างๆที่สามารถแพร่ได้ครับ โดยในที่นี้ตัวคนร้ายจะทำการแพร่เชื้อใส่ตัวประตูครับ และเมื่อผู้เล่นที่เป็นคนธรรมดาเนี่ยมาสัมผัสกับเชื้อเนี่ย ตัวหลอดเลือดด้านล่างแล้วก็จะทำการเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แสดงให้เห็นว่ากำลังติดเชื้ออยู่ครับ และเมื่อหลอดนี้เริ่มขึ้นมาจนเต็มเนี่ย สถานะจะถูกเปลี่ยนเป็น infected ครับ โดยจะมีจอบขอบจอสีแดงเนี่ยได้ขึ้นมาในทันที ทำให้เราสามารถสังเกตได้ และผู้เล่นเนี่ยทำการเดินช้าลง ไอตลอดเวลา ทำให้คนที่อยู่รอบข้างเนี่ยจะติดพานติดเชื้อไปด้วยครับ และถ้าเกิดว่า ตัวหลอดเลือดด้านล่างที่เป็นสีแดงเนี่ยมันมันขึ้นมาจนเต็มเนี่ย เขาจะถูกส่งไปที่ห้องกักตัวทันทีครับ โดยในระหว่าง stage นี้เราสามารถที่จะเลือกได้ครับว่าจะเล่นต่อไปดีหรือว่าจะไปที่ห้องกักตัวเลย โดยในที่นี้เนี่ยผมทำการเลือกที่ไปที่ห้องกักตัวทันทีครับ แล้วเมื่อไปที่ห้องกักตัวเนี่ยก็สามารถที่จะ เข้าไปที่มุมมองกล้องวงจรปิดเพื่อที่จะดูผู้เล่นคนอื่นได้ว่าคนอื่นกำลังทำอะไรอยู่ ครับผม และนี่คือผู้เล่นที่ ทำการเล่นจนถึงวินาทีสุดท้ายครับ ก็คือเล่นจนหลอดสีแดงอ่ะมันครบตามที่กำหนด ก็จะก็จะถูกส่งไปที่ห้องกักตัวเหมือนกันครับ แล้วก็มีสภาพเหมือนเดิมครับ เดโมก็จะมีประมาณนี้ครับ ข้อจำกัดและปัญหาที่พบนะครับ เกมเนี่ยมีความซับซ้อนครับ ทำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยเข้าใจในการเล่นได้ยาก ผู้เล่นเนี่ยจะต้องมีบัญชีผู้ใช้ Steam จึงสามารถที่จะเล่นเกมนี้ได้ ทางผู้พัฒนาไม่คุ้นเคยกับการใช้โปรแกรม Unreal Engine มาก่อนครับ อย่างต่อมาคือระบบ Multiplayer พัฒนาได้ค่อนข้างที่จะยากครับ อย่างสุดท้ายก็คือยากที่จะทดสอบครับเนื่องจาก ตัวเกมเนี่ยต้องใช้ผู้เล่นจำนวน ห้า คนในการเล่นพร้อมกันครับ สรุปผลนะครับ จากการทดสอบความพึงพอใจจากผู้ทดสอบจำนวน สิบ คน ผลการทดสอบจะเป็นดังนี้ครับ จากตารางการทดสอบความพึงพอใจของผู้ทดสอบ ผลการประเมินระดับความพึงพอใจในข้อที่ หนึ่ง ผู้เล่นมีความรู้สึกสนุกสนานเพลิดเพลิน มีค่าเฉลี่ยความพึงพอใจอยู่ สี่จุดห้า ครับ อยู่ในระดับที่มาก และข้อที่สองเนี่ย ผู้เล่นได้รับความรู้เกี่ยวกับการเอาตัวรอดจากเชื้อไวรัส มีค่าความเฉลี่ยอยู่ความพึงพอใจอยู่ที่ สี่จุดสี่ อยู่ในระดับมากเช่นกันครับ สรุปได้ว่าจากวัตถุประสงค์ของการพัฒนาเกมสามมิติเอาตัวรอดจากเชื้อไวรัสหรือ In Disguise เนี่ยที่ได้วางเอาไว้ ผู้พัฒนาสามารถที่ทำบรรลุเป้าหมายได้อย่างครบถ้วนครับ แนวทางการพัฒนาต่อนะครับ ทางเราที่จะวางแผนที่จะพัฒนาระบบการแต่งกายของตัวละคร พัฒนาระบบการชำระเงินเพื่อซื้อเครื่องแต่งกายของตัวละครแต่ละตัวครับ และต่อมาคือการพัฒนาระบบการเก็บค่าประสบการณ์ผู้เล่นหรือว่า อี เอ็กซ์ พี อย่างสุดท้ายคือพัฒนาระบบการเก็บทักษะของผู้เล่นครับ หรือว่า Perk นั่นเองครับ พวกเราขอจบการนำเสนอไปเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ